ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกสํารปัฏฐมาสรงอจยครั้งสําหับอจัยตัวโมอข์อค,คาวครั้งแรกครั้งแรกแอ๊บแรกส่วนนี้มาสรุปจะบป่าหาปาและการดับป่าได้ทั้ง,งหมดรอเอกกรรธครั้งแรกปัฐมาสองอจ,จัยมโนอุมาเสบินสิมันดาบูเสบินทรสาสีดามโยดแลดัเช้าดามโยอิปัฐมาสอสง อจรมนลนทาชาวดัมอยู่ดนะรคาม่มาจงผู้บนดีตผู้มาสร้าเดี๋เราดัอยู่ครั้งแรกเนาะเด็กรู้อะไรตัวอะไรดีมีอะไรตัวอะไรดัมไมราคาม่าแล้วผู้ผู้มาละเลได้สวยเนาะครั้งนี้เป็นครั้งแรกดีเด็กเข้ากะดีเจงะประมานสโมสจงเพียนแต่รูปยอดลยอะเนาะหนูไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะเดาหมลหนูไม่เคยกินอันนี้เลยอันนี้เป็นครั้งแรก ดามาซาบูวูแต่มีตาดามาซาบูวูดาปรมาสซอันใจไม่รู้จักชนะบุนอ่ะไอเดาะครั้งแรกสุดาจะได้พละมาสซอันใจทอรออ่งอครั้งไม่ถูกครั้งรอเอกกแรกครั้งแรกปรมาสซอันใจทอรออ่งอครั้งไม่ถูกครั้งจะเบาห่านหาทาเดรอเอกกแรกดาเลยไปจะเบาห่านหาเด นาะครั้งแรกปรมาสองอจัยนาจีแม่ความทุกข์ความทุกข์ส่เสียดาตลบนความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์ตัวส่เสียดาเนาะดาคานี่ล่ะเด้อดาคาานี่ยเดาคเสียดาเนี่ยดูดูไปเนาะดาคายาวเดาเสียดาเนี่ยดูดูไปเนาะแล้วความทุกข์ความทุกข์ตัวเสียดาบนใส่เสียดาอยู่แล้วทวออามความ ทออุก็ทุกข์แต่บะแมะโหะအစိတ်ဆင်ရဲ့ာမျိုးပြောချင်းတဲ့ခါကြရဲ့အနောက်မှာခေါခိုင်နေအပေါ်မှာကာရန်လေးတို့တင်ပေးရမယ်အဲ့တော့ဒီမှာသိချာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒုက္ခနေလာတာဒုက္ခနေလာတာဘုအနောက်မှာခတ်တန်နေပါလေဖလိုပဲမှတ်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒုက္ခနေလာဒုက္ခအကနေလာတယ်ဒုက္ခဒုက္ခနော်ဒုက္ခဆိုတာဒါတွေလည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ထုခါလို့ဖြစ်သွားတာဗောနော်အဲ့တော့ဒုက္ခနေတာဒုက္ခနေလာတဲ့အကြောင်မှု ดีน้ำมากาเสียดุน้ำมาขอไข่เนี่ยประมาณการันีเต็มเปี่ยยเละไอเดาพระราาใจนีความทุกความทุกสุดอจะดอเสเสียดาวเนาะเสียดาเก็อยวกัดาเสเสียดาอยู่ความทุกหลบอยู่เลยเนาะคอวออามความอู่กองทุกความทุกชาวป่านี่ข้าใจดีรู้ไปปอมยามไม่ดามแกูมีมีเล่นด้วยมาเยอข้านี้น้ำมาบาดแทบยามเลยขอไข่การันแทบยามไอเดาหมาสาลมตาโงเลยม่แม่ได้เบลแม่ เนาะอนัากูจะแม่คอกหมาคอกหมาคอกมาสุดาเนียนฉันบมดเนาะเนียนฉันตัวมหูเนียนเต็งกุเนาะคอกหนะมาคอ,ออกคอกประจับปากาเลยเนาะคออกคอกคออกคอ,อ,อกเอามียานี่ในทวไปเลยนะคอกมออามามาโทรมาอ่ามออามามาไม่โทรมาคอกหมา khóc má nín chả kho o co khóc mò a à, má, máy thô má khóc má khóc má rồi nín chả một nó ai à, đi đó anh ta thưa cô là nó má rồi đại hậu nó ma mà ma má má khóc má khóc má rồi nín chả một chỗ nào của nó nín chả tôi mẫu nín tên cậu nó nín tôi mẫu nín tên cậu bỏ nó i.di เจ็ดฉ่านนี่จากรอบคอกไก่โลเปรโลเหมียวลาวไก่โลเปรเเอมย่ะดิคอกตัวฉ่านเนี่ยต้องเน่ห่าจะรอบคอกมาดูเนาะอ่านับพี่รอดิเว่ฉ่านดูนอนัวรีดูนอนัวฉ่านดูไอ้โลမျိုးนี่จะรอบปုံซันမျိုးบ่เนาะเราต่าทาเเละห่านี้บ่เนาะดิโลမျိုးตက်ช้องนี่เน่ก่าทาเเละฉ่านนี่မျိုးจะรอบคอกมาโลต้องเน่บ่เนาะเอ่อเมียนฉ่านเน่เจ็ดฉ่านเน่เรามาดูเอ่อคอกไก่โลตัวเปรโล่เหมียวไม่ยากบ่เนาะลาวไก่โลเปรต้องเม็ดเจ็ดฉ่านจะรอบมาคุจิเม hook hook soda ajin phaw pya da bwa no ajin thaw wo tek hook chong ja da bwa no achauk ja da myo bwa no achauk thaw wo ajin thaw wo hook tek phung su achauk ja da bwa no tek hook soda achauk ja da no chong ja da bwa no ajin thaw to mo achauk thaw wo hook kho u ko hook kho u ko thuk phung su da ajin thaw pya da bwa no tek hook soda ajin chauk ja da no thong ja thaw tek hook tek hook ພາອຸ Có ຄຸກတິດຄຸກເນາະອັນນາເທຄູຈີ້ແມ່ບອກບອກບອກປ ્યો ເດເນາະປ ્યો ເດອະເອີ້ອີ່ນີ້ເນາະປ ્યો ເດສໍລະປ ્યો ປ້ຍດາຫນິໂຄເລເບຕົງລຸຢາເນາະຕຽວແຖມປ ્યો ດາແລຫມາຫມູເນາະຕຽວວ່າຕິເສັກຂັນປ ્યો ຫຼາລູກູວ່າປ່ຽນປ ્યો ດາເນາະເນາະຕູວ່າປ ્યો ເດບໍເນາະຕູວ່າໂຮວະນາວ່າປ ્યો ເດມະຫນີກະແມ່ອະລົ້ມຫຼາລູອະອີ່ນີ້ລຸງປ ્યો ດາຄະຈາວະນາວ່າປ ્યો ເດ เนาะวันอาทิย์มันเนยมม่เลิมาเล่ารูอดีตปอยเาวันานี่ยกูบปอยไรเด่ะเนาะแต่ใช้แค่พี่จอกูเปอยไรเด่วันาบอกว่าเมื่อวานมึงไม่มาทำงานอวันาเปยดะบอกมันเนียม่เลิมมันเลาบอกเนาะวันอาบอกว่าเมื่อวานมึงไม่มาทำงานมันเนี่ยแมาเลารู้วันอาทิตย์เอาจอยดะบอเนาะยเดะอดีตบอกเลยอยเดวตรงนั้นมเนาะเตี่ยวเตียสกัดยรามเตี่ยนในสกัดสกัดจยดจะเราคุยเนี่ยตรงเนีมนะคุยทีเนี่ยมาบอกจอยเราเนาะ บออกบอบออกบอเปียดีเนาะบออกบอเปรีดีเปียดีปเนาะที่มาส่วนเนี้ยบอเนี้ยอเนี้ยไปบอบออบอบอส่วนเนี้ยมันก็กลายเป็นทไรดอกบออกบอเปรียดีปอนเนาะเปรียวดอกบอกรูอ่าเปียวได้ปนบอกรูเปียวได้ดอกบอสรเปรียวได้ปอนาะใครบอกน้ะประตูเปียอเลยเนาะใครบอประตูเปียอเลยไม่มีใครบอเนาะอารมปียรเลยยาเนี้ยบอสตรเปีดีปเนาะ